ไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนปั่นจักรยานมันวิวทิวทัศน์มันสวยมากค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
เขาใส่ยังไงล่ะพี่น้อง ลงทุนยังไม่ได้ทุนดอกพี่น้องก็ทำไปในใจรักเนาะพี่น้องถ้าไม่รักทำไม่ได้เด้อยูทูป
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เขาให้ฉายามาแล้วพี่น้อง
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
<laughs> ฉายาอะไร <laughs> จะบอกอะไรให้ฉายา
ฤดูกา
ยูทูบเบอร์เขาไม่ให้เป็นว่ายูทูบเบอร์ดอกเขาว่าเป็นยูทูบบ้า
ล และวัน เวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆน้องๆทุกคน
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เดี๋ยวยายสนจะพาไปเลาะค่ะ
ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
ตอนนี้แปดโมงกว่าค่ะแปดโมงเช้าค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแด
แกเอาผ้าไอ้ปิดไว้ก่อนแล้วแกก็สูบ
น ที่อบอุ่น
ไม่งั้นแกบอกว่า
งดงาม
ลมมันก็ออก
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
Kiitos ขอบคุณค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปป่าด้วยกัน มาเด้อพี่น้องจะพาไปป่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปเลาะอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ อีกสักหนึ่งวันเดี๋ยวไปเลาะกันค่ะ ถึงป่าแล้วพี่น้อง อู้ยุงกะหลาย ยุงเจาะยายพี่น้อง ขยับมาตรงนี้แหละ อืมเปลี่ยนแว่นก้อนแสบตาอ่ะ อย่าว่าอย่างงั้นอย่างงี้เลยพี่น้องเอ้ย ตาแข็งก็จิไปได้ไอ้เรานี่พี่น้อง เอาก็เด้อ ไม่ใช่อะไรดอกเกาะเด่นโทรศัพท์หลายพี่น้อง เบ้าตาเขียวปือเหรียญหลาย พี่น้องเป็นคือยายสนไหม เวลาลูกเวลาหลานเหล่นอย่าไปด่าเขาเด้อพี่น้อง แต่คนเฒ่าก็ยังเหล่นพี่น้องเอ้ย อุ้ย ตาที่บอดทิ้งก็ย้อนโทรศัพท์นี่ละมั้ง ไม่ใช่ดอกพี่น้องก็ไม่ได้เล่นนักหนาดอก นั่นไปก็โหลดคลิป อุ้ย ยุงหลาย อ้าวว่าเอาถุงมือมาอยู่ไหนเนี่ยเนาะเอ๊ะ กันแยกกับตอดเอาทันนั้นเด้ ไม่ใส่ถุงมือได้เอ้ล่ะ มาเด้อมาเที่ยวป่าด้วยกันพี่น้อง เตรียมพร้อมก่อน ขยับจากนู่นมาตรงนี้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไม่อยู่เด้อค่ะถ้าว่าเอาตำแยน่ะทะลุเลยตำแยตอดทะลุเลยพี่น้อง เอาไม่อยู่ ถนนช่วงนี้ในช่วงที่ว่า หิมะตกเด้อพี่น้องช่วงหิมะเยอะๆน่ะเขาจะทำไปเล่นสเก็ตสกีในช่วงนี้เนาะค่ะ ยายสนถึงมา เก็บเอาสมุนไพรได้ไม่สกปรกค่ะ อันนี้จะเป็นไอ้พวกว่าเดนมา ว่าเดนมาก็คือไอ้ พวก เบอร์รี่ต่างๆอันนี้ค่ะพวก อันนี้ เบอร์รี่ที่ลูกสีชมพูอะทำชาได้เอายอดอ่อนๆมีตักกะตงตักกะแตนคือบ้านเองพี่น้องเห็นไหมตักกะตงตักกะแตนเข้ามาบ้วนน้ำลายเอาไว้นี่ ไม่ไหวค่ะพี่น้องตรงนี้อยู่ใต้ร่มไม้ ยุงเจาะยุงหามเดี๋ยวเราไปตรงที่ว่ามันมีแดดเนาะ แล้ว แสงในกล้องก็อาจจะสีสวยกว่ากัน มันมีลมหน่อยๆเฉยๆดอกพี่น้องแล้วก็ไม่ร้อนมากถ้าว่าโอ๊ย มาวานนี่ก็ออกไม่ได้ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานพี่น้องเวลาเราปั่นจักรยานมันเอากล้องตัวนี้ช่วยถ้าไม่งั้นก็ ถ่ายไม่ได้มือเดียวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะสนขออนุญาตเอากล้องตัวนี้ช่วยนิดนึง ถ้าไม่งั้นก็ ไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนปั่นจักรยานมันวิวทิวทัศน์มันสวยมากเอ้าเขาใส่ยังไงล่ะพี่น้อง ซื้อมากก็ไม่ค่อยได้ใช้ดอก มันใช้ยากยาก เวลาไปโหลดนะมันจะมันใช้เวลายาก แต่ก็เรียนรู้เอาพี่น้องก็พอเป็นแล้วแหละ แต่ว่าถ้ากล้องตัวนี้นะภาพจะสวยอันที่ว่าถ่ายอยู่นั่นก็สวยคือกันแต่ตัวนี้ก็สวยอีกแบบนึงมันจะได้มุมกว้างกว่ากัน ถ้าว่ากล้องตัวนี้ก็ จะเห็นมุมกว้าง น้อย
Oi.
<laughs> มาไล่ตะกร้าไหมล่ะ
Asia selvä.
<laughs> ผู้บ่าวมา ผู้บ่าวมา ปั่นจักรยานผ่านมาเขานึกว่าเรามีปัญหาอะไรเขาเลยชะลอถาม เขาปั่นจักรยานชะลอเขาชะลอเขานึกว่าเรามีปัญหาอะไรเป็นอะไรเขาเลยบอกว่า <laughs> โอเค ถ้าไว้ต่ำก็ไม่เห็นอีกพี่น้องเวลาปั่นจักรยานเห็นแต่แฮนด์จักรยานยายสนขอไว้บนนี่ อันซื้อมาไว้เก็บเห็ดเผื่อพี่น้องเลยพี่น้องเพราะว่าวันฝนตกมันไหนฝนตกแล้วที่นี่ปีที่แล้วน่ะปีที่แล้วยายสนน่ะถือขากล้อง ขากล้องด้วยขาล่มด้วยเก็บเห็ดด้วยโอ้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ยมันปวดแขนหมดนั่นแหละยายสนก็เลยลงทุนยังไม่ได้ทุนดอกพี่น้องก็ทำไปในใจรักเนาะพี่น้องถ้าไม่รักทำไม่ได้เด้อ ยูทูบ เขาให้ฉายามาแล้วพี่น้อง <laughs> ฉายาอะไร <laughs> จะบอกอะไรให้ฉายา ยูทูบเบอร์เขาไม่ให้เป็นว่ายูทูบเบอร์ดอกเขาว่าเป็นยูทูบบ้า เขาว่ายูทูบบ้าเด้อพี่น้องเอาบ้าจริงๆบ้ามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาจริงๆดอกเด้ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์นี่เขาว่าเป็นยูทูบบ้าเด้อพี่น้องกล้องสองตัวก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสนจะไปตัดต่อใส่กันเพราะว่าบางที บางภาพมันอาจจะ เวลาเราเก็บอย่างกันนี่มันไม่เห็นมือเราก็ใช้กล้องตัวนี้เพราะว่าเวลาเราจะ เวลาเราเอไปอัปโหลดภาพเราก็จะอัปโหลดจากจากกล้องตัวนี้เข้าไปกล้องตัวที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่อยู่ดีค่ะเพราะว่าเราไปอัปโหลดเข้าโทรศัพท์อยู่ดีแล้วภาพมันก็จะไปรวมกันบางทีพี่น้องก็จะอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมอันภาพนี่เป็นมุมกว้างทำไมอันนี้เป็นมุมแคบก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่าในช่วง ในช่วงฉุกเฉินที่ว่า <laughs> เราจะต้องถือกล้องมือนึงแล้วก็เก็บมือนึงน่ะมันไม่สะดวกเราก็เลยใช้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เข้าใจกันเนาะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะภาพทำไมสีไม่เหมือนกันเราใช้กล้องสองตัวค่ะพี่น้องจูนเข้าหากันอืมโทรศัพท์ก็ช่วยด้วยโทรศัพท์ก็จะเอาในช่วงอันสะดวกของโทรศัพท์อันตัวนี้ก็เอาในช่วงมันสะดวกในตัวนี้เดี๋ยวเราก็ไปจูนใส่โทรศัพท์ตัวเดียวกันไปค่ะไปเก็บ อันนี้ยายจะ เอาไปทั้งกิ่งไปเลย แล้วก็ไปรูดเอาแต่ดอกเขาเวลามันแห้งเลยค่ะ นะเวลามันแห้งเราค่อยเอา พอดีเลยนี่ได้ดอกมัน อยู่อีกช่วงตรงนู้นที่ว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมามันไม่มีดอกค่ะ อันนี้เราจะเอาดอกของเขาไปผสมให้เป็นสีสวยๆอันนี้ยังตูมอยู่ค่ะ อันนี้ยังตูมอยู่ ดูมันก็เป็นหินเป็น นั่นเหมือนกันแหละพี่น้องเห็นไหม มันเป็นเขาเป็นหิน จะเอาไม่เยอะค่ะเพราะว่ายายสนทำ แค่ทำกินเองถามว่าทำไมไม่ทำไปไทยไปบ้านไปฝากพี่ฝากน้องไม่ทำค่ะจะทำกินเฉพาะตัวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ คนฟิน คนที่นี่น่ะเขาอยากได้เราก็ให้เขาคนที่เขาเคยกินเนาะค่ะเนาะ เราจะไม่เอาไปให้ใครที่ว่าเขาไม่เคยค่ะกลัวเขาแพ้เด้อพี่น้อง นั่นแหละทำไมถึงบอกว่าทำไมไม่เอาไปขายบ้านเราไม่เอาไปค่ะ เพราะว่ากลัวเขาจะแพ้ เดี๋ยวงานเข่าเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนดอกฟันสิงโตอะไรพวกนั้นแหละเขาบอกว่าทำไมไม่เอาไปขายอันนู้นอันนี้ เราไม่อยากได้ที่ว่าได้แล้วไม่คุ้มเสียนะคะพี่น้องถามว่าเงินมันก็มีค่าทุกคนก็อยากได้แต่ว่าถ้าได้แล้วไม่คุ้มเสียเราก็ไม่เอาเด้อค่ะ ยายกลัวมากเลยในจุดนี้เด้อค่ะ ขนาดพวกเก็บเฮ็ดเหมือนกันเฮ็ดทำไมไม่เอาไปไทยไม่เอาไปค่ะ เกิดเขาแพร่มาเราโอ้ยเซ็ตเลยยายสนงานเข่า ยิ่งหาตังยากอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวไม่มีตังเสียให้เขา นี่ก็จะเอาสักกำมือนึงนี่แหละค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านที่ว่าทำเอาไว้แล้วน่ะ ก็จวนจะหมดแล้วค่ะ ถามว่ายายสนกินไหม กินกินยายสนส่วนใหญ่ยายจะไม่ชงเป็นชาเด้อยายใส่เอาได้ต้มใส่ใส่ต้มใส่แกงง่ายดีพี่น้อง ใส่ไปในในในหม้อต้มอ่ะ เวลาเราแกงอะไรเราต้มอะไรเราก็ใส่เป็นสมุนไพรลงไปในนั่นเลย สีเขาสวยมากเขาจะทำให้ชาเราออกมาสีสวยค่ะเวลาเราไปชงนะคะ เราไปต้มไปชงก็ สีเขาจะสวยมาก ได้มากำใหญ่พี่น้อง ได้มาอยู่ กำใหญ่บ้าง สวยๆเลย กระตาคู่ใจพี่น้อง ดอกไม้ไอ้สวยแบบพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนคัก มีทุกสีทุกสันน่ะ ทั้งสีขาวทั้งสีเหลืองทั้งสีชมพู อันนี้จากธรรมชาติล้วนๆค่ะพี่น้อง อุ้ยอันนุ่นปลาโฮโรสมา อุ้ยอดไม่ได้พี่น้องเดี๋ยวเอาต่ออีกจักนิดนึงเอาที่ว่ายอดมันเมื่อกี้ได้ดอกแล้วเอายอดก่อน นู่นน่ะอ่อนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนี้อีกสัก ดอกไม้ก็สวยอ่อนซ้อน สงสารดอกไม้เนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ว้าวตำแย ตำแยเยอะเลยพี่น้องเอ๋ย แหวกหลงตำแยก่อนเด้อ ตัดเอายอดตำแยนำ ตำแยเดี๋ยวไปเอาข้างบ้านอ่อนๆอ่อนๆเยอะแยะไป ถึงแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง <laughs> ย่านตำแยตอดมือกับพองนั่น อุ๊ยมีน้ำลายตะกะโตงน้ำพี่น้อง ยายจะเอาเฉพาะยอดตะมิดมัน อันนี้กำลังทำชาดีพี่น้อง ตอนที่ว่าเขาขึ้นมาใหม่ๆมันอ่อนๆอุ้ยอันนั้นเอาไปพัดแต่ว่า พัดยายสนไม่สนับสนุนไม่แนะนำเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายายสนแพ้ เห็นพี่ๆน้องๆบางท่านเขากินได้เลือดลมเขาดีเนาะเขาก็กินได้แต่ยายสนแพ้เด้อทำไมถึงบอกว่าแพ้อันนี้ยายสนเอาไปตากแห้งไปทำแห้งเป็นชาหรือว่าเอาไปใส่อาหารกินก็มันก็โอเคเราก็ไม่ได้ใส่ว่า เยอะเนาะถ้าเราไปพัดกินอ่ะเราจะกินเหมือนผักเหมือนผักแล้วทีนี้มันจะกินปริมาณเยอะหลายยอดอย่างกันนี่นะคะถ้าว่าเราเอาไปทำสมุนไพรเราก็ใส่แค่เอามือหยิบแล้วก็โรยๆลงไปอย่างกันนี่เนาะค่ะเนาะ มันก็แค่นิดหน่อยประมาณมันแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มันก็ จะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะแต่ยายสนป้ายายสนกินยายสนพัดไปประมาณสิบกว่ายอดนี่แหละค่ะ ยายสนกินป้าดพี่น้องเอ้ยท้องเดือดปันหม้อข้าวไม่ได้นอนหมดคืนเลยเด้ แต่ผักชีล้อมไม่เป็นไรผักชีล้อมน่ะกินเป็นจานก็ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้ยายสน บอกพี่น้องเด้ออย่าอย่าผลีผลามกินคนไหนว่าธาตุเบาเด้อ คนไหนธาตุเบาก็อย่ากินเดี๋ยวจะท้องเดือดทั้งคืนเหมือนยายสนแล้วทีนี้เวลากินน่ะพี่น้อง เวลากินน่ะเขาจะมียางในตัวอันนี้เขาจะมียางในตัวขนาดยายสนไปต้มให้มันเปื่อยแล้วนะยายสนถึงผาถึงพัดน่ะยายสนพัดแบบผักบุ้งน่ะพี่น้อง พัดแบบผักบุ้งแต่ที่นี่ยายสนน่ะต้มให้เขาสุกก่อนให้ยางเขาตายก่อนเพราะว่ายายสนกลัวมากกลัวยางเขาจะเป็นพิษเป็นภัยต่อเราแล้วมันจะจุกจะแน่นหน้าอกนะจะหายใจไม่ออกเดี๋ยวจะน็อกนะยายสนก็เอาไปต้มก่อน ต้มที่นี่เวลากินน่ะพี่น้องยางมันไปติดอยู่กับฟันเราน่ะ เหมือนกับเรากินต้มเนื้อที่ว่าเป็นไขแล้วไม่ได้อุ่นนะคะนั่นแหละค่ะไปติดฟันเราอยู่แบบนั้นในความรู้สึกของยายสนคนไหนกินไม่แพ้ก็โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปชมต่อค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวเนาะค่ะโอ้ยธรรมชาติสวยงามมากเดี๋ยวยายสนพาไปชมค่ะคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่พี่ๆน้องๆรับชมจนจบคลิปค่ะกราบขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย